วาทะของศาสดามักขลิโคสาละ หัวข้อ 95 ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สมัยหนึ่ง ณ กรุงราชคฤห์นี้ หม่อมฉันเข้าไปหาครูมักขลิโกสาละถึงที่อยู่ ละถึง ได้กล่าวว่า ท่านโคสาละ ศิลปศาสตร์เป็นอันมากนี้ คือช้าง พลช้าง ละถึง คนเหล่านั้นย่อมอาศัยผลแห่งศิลปศาสตร์ที่เห็นประจักษ์เลี้ยงชีพในปัจจุบัน ด้วยผลแห่งศิลปศาสตร์นั้น เขาย่อมบำรุงตน มารดา บิดา บุตร ภริยา มิตร อำมาตย์ ให้เป็นสุขอิ่มหนำสำราญ บำเพ็ญทักษิณาทานอันมีผลสูง เป็นไปเพื่อให้ได้อารมณ์ดี มีสุขเป็นผล ให้เกิดในสวรรค์ ในสมณพราหมณ์ทั้งหลายฉันใด ท่านอาจบัญญัติสามัญญผลที่เห็นประจักษ์ในปัจจุบันเหมือนอย่างนั้นได้หรือไม่ เมื่อหม่อมฉันกล่าวอย่างนี้ ครูมักขลิโกสาละได้กล่าวคำนี้กับหม่อมฉันว่า ดูก่อนมหาบพิตร ไม่มีเหตุ ไม่มีปัจจัย เพื่อสร้างความเศร้าหมองแห่งสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายหาสาเหตุมิได้ หาปัจจัยมิได้ ย่อมเศร้าหมอง ไม่มีเหตุ ไม่มีปัจจัย เพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายหาสาเหตุไม่ได้ หาปัจจัยไม่ได้ ย่อมบริสุทธิ์ ไม่มีการกระทำของตน ไม่มีการกระทำของผู้อื่น ไม่มีการกระทำของบุรุษ ไม่มีกำลัง ไม่มีความเพียร ไม่มีเรี่ยวแรงของบุรุษ ไม่มีความบักบั่นของบุรุษ สัตว์ทั้งปวง ปาณะทั้งหลาย ภูตะทั้งปวง ชีวะทั้งปวง ล้วนไม่มีอำนาจ ไม่มีกำลัง ไม่มีความเพียร แปรไปตามเคราะห์ดีเคราะห์ร้าย ตามความประจวบ ตามความเป็นเอง ย่อมเสวยสุข เสวยทุกข์ในอภิชาติทั้งหกเท่านั้น หนึ่ง กำเนิดที่เป็นประธาน 1,406,600 กัป 100 กัป 5 กัป 3 กัป 1 กัปกึ่ง ปฏิปทา 62 อันตรกัป 62 อภิชาติ หกปริสภูมิหก แปด อาชีวกะปริพาชก 4,900 นาควาส 4,900 อินทรี 2,000 นรก 3,000 สโลรโชทาส 36 สัญญีครรภ์เจ็ด อสัญญีครรภ์เจ็ด นิคันธีครรภ์เจ็ด เทวดาเจ็ด มนุษย์เจ็ด ปีศาจเจ็ด สระเจ็ด ปวุทะเจ็ด ปวุทะ 700 หเวใหญ่เจ็ด หเวเล็กน้อย มหาสุบินเจ็ด สุบิน 700 จุลมหากัป 8 ล้านเหล่านี้ ที่พาลและบัณฑิตเร่ร่อนท่องเที่ยวไป แล้วจักทำที่สุดทุกข์ได้ ความหวังว่าเราจะอบรมกรรมที่ยังไม่อำนวยผล ให้อำนวยผล หรือเราสัมผัสถูกต้องกรรมที่อำนวยผลแล้ว จักทำให้ สุดสิ้นด้วยศีล ด้วยพรต ด้วยตบะ หรือด้วยพรหมจรรย์นี้ไม่มีในที่นั้น สุขทุกข์ที่ทำให้มีที่สิ้นสุดได้ เหมือนตวงของให้หมดด้วยทนาน ย่อมไม่มีในสงสาร ด้วยอาการอย่างนี้ ไม่มีความเสื่อมความเจริญ ไม่มีเลื่อนขึ้นเลื่อนลง พาลและบัณฑิตเร่ร่อนท่องเที่ยวไป จักทำที่สุดของทุกข์ได้เอง เหมือนกลุ่มด้ายที่บุคคลขว้างไป ย่อมคลี่หมดไปเอง ฉะนั้น ดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อหม่อมฉันถามถึงสามัญญผลที่เห็นประจักษ์ คูมัคคลิโกสาละ กลับพยากรณ์ถึงความบริสุทธิ์ด้วยการเวียนว่าย ฉะนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันถามถึงสามัญญผลให้เห็นประจักษ์ คูมัคคลิโกศาลกลับพยากรณ์ถึงความบริสุทธิ์ด้วยเวียนว่าย เปรียบเสมือนเขาถามถึงมะม่วง ตอบขนุนสำมะลอ หรือเขาถามถึงขนุนสำมะลอ ตอบมะม่วง ฉะนั้น หม่อมฉันมีความดำริว่าไฉนคนอย่างเราจะพึงมุ่งรุกรานสมณะหรือพราหมณ์ ผู้ที่อยู่ในราชอาณาเขตดังนี้ แล้วไม่ยินดีไม่คัดค้านภาษิตของครูมัคคลิโคสาละไม่พอใจ แต่ก็มิได้เปล่งวาจาแสดงความไม่พอใจ ไม่เชื่อถือ ไม่ใส่ใจถึงวาจานั้น ลุกจากที่นั่งหลีกไป